สวัสดีค่ะบรรยากาศยามบ่ายนะคะ แม่ดาก็เปิดสปริงเกอร์น้ำไว้นะคะ ตอนนี้ก็ไปเปลี่ยนก่อนนะคะ นู่นเปิดสปริงเกอร์ใส่ต้นโม่ไว้นะคะ จำปาหายไปไหนเนาะไม่เห็นจำปา ตั้งแต่แม่ดากลับมายังไม่เห็นจำปาเลย กินข้าวกินอาหารที่ไหนเนาะ จำปาเอ้ย จำปา ว่าจะไปเปลี่ยนน้ำนะคะ ถ้าแม่ดากลับบ้านทีไรจำปาหายทุกที หายไปไหนก็ไม่รู้นะ คิดถึงจำปาอยู่นะ อุ้ยเดินผ่านมาทางนี้หอมดอก ว้าว กุหลาบอันนี้นะ สวยมากมากนะคะ มันลายลายแดงแดงขาวขาวลายลายลายมันสวยมาก แต่ว่าดอกมันก็เล็กนะ ดอกมันก็เล็กเพราะว่าหญ้าคุมไปหมดเลยเนาะ เดี๋ยวตอนตอนเย็นค่อยมารดน้ำฝั่งทางนี้นะคะ ตอนกลางวันก็เปิดใส่ต้นโม่ เดี๋ยวปิดฝั่งทางนี้ก่อน ปิดฝั่งทางนี้แล้วก็ก็เปิดฝั่งทางนี้ พอตกเย็นค่อยมา ดึงสายยางรดเอานะคะ จำปาเอ้ยอยู่ไหนเนาะจำปาเนาะ นี่ ปิด ปิดวาล์วทางนี้ แล้วก็จะมาเปิดวาล์วทางนี้ เปิดน้ำใส่ต้นโมนะคะ เดี๋ยว เราไปดูนะคะว่ามัน หยดไหมทั่วถึงไหมนะคะ แต่ว่าน้ำมันเบาเนาะ ยังหยดอยู่ไหมเนี่ย ก็หยดอยู่นะ แต่ก็รู้สึกว่าเบามาก รู้สึกว่าน้ำเบามากเลย แสดงว่าน้ำไม่ไหลนะตรงนี้นะ นี่ โอ้ไหลแล้ว ไหลอยู่ ต้องเปิดไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เดินเลาะๆมาดูฝั่งทางนี้ วันนั้นลุงช่างดูแล้วมันหลุดข้อต่อ หลุดข้อต่อก็ต่อแล้วเนาะ เออ นี่แถวนี้ไม่หยดเลยนี่ ไม่หยดไม่ไหลเลย น้ำไม่พอ น้ำไม่หยดน้ำไม่ไหล จะทำยังไงเนาะกำลังมา อ๋อ น้ำยังเดินมาไม่ถึง เนี่ยกำลังมาอยู่ น้ำมันเบาเนาะ แรงดันน้ำก็เลย ถึงไหมแถวนี้ ดูก่อน โอ้หยุดช้ามาก หยดเท่ากับน้ำตา ดูสิ เออ มีแต่ลมไม่มีน้ำ เดี๋ยวมาดูทางนี้ ปลายสายนี้จะออกแรงอยู่นะนี่ ทางนี้ปลายสาย ก็ออกแรงอยู่นี่ แต่ว่าตรงกลาง ไม่มี ไม่หยด โอ้ ต้นประดู่แตกยอดใหม่หมดแล้วนะคะ ต้นพวงดอกไม้เอามาปลูก แดดร้อนเกินไปหรือเปล่า มะม่วงนะคะ ดูสิ มีแต่ลูกมะม่วงทั้งนั้นเลย เต็มไปหมด ดกมากๆดกดก ปีนี้มะม่วงนะคะ ล้นตลาดแน่ๆ เพราะว่ามองไปต้นไหนนะคะ ที่บ้านแถวแถวบ้านเลาะริมถนนเนาะ ที่ขับรถผ่านนะ โอ้ย มีแต่ดอกมะม่วงเต็มต้นเลยนะ ต้นเล็กต้นใหญ่ต้นอะไรก็ออกดอกเต็มต้นเลย น่าจะล้นตลาดแน่ๆ มะม่วง กินต้นหนึ่งก็กินไม่หวัดไม่ไหวแล้วเนาะ มะม่วงนะคะ กินต้นหนึ่งก็กินไม่หวัดไม่ไหว อันนี้ก็ออกดอก ชุดแรก ไม่ติด ชุดที่สองก็ยังไม่เห็นลูกเลยนะ แต่ว่าดอกนี้เต็มต้น แต่ว่ายังไม่เห็นลูกเลย ยังไม่ติด อ๋อ ติดแล้วนี่ไง นี่ ชุดแรก ติดแค่นี้ ชุดที่สอง แต่ดูดอกของมันเหมือนจะร่วงหล่นไป ไม่มีลูกเลย เป็นเพราะอะไรเนาะ ปุ๋ยก็ใส่แล้ว น้ำก็ให้ตลอด ทำไมมันไม่ ไม่ติดลูก เป็นเพราะว่าแมลงเยอะหรือเปล่า แมลงจะตอมดอกของมัน มีต้นนั้นแหละที่มันไม่ติด แต่ว่าต้นนี้ก็ดกดก อันนี้น่าจะเป็นอกล่อง อกล่องทองหรือเปล่า อกล่องทองหรือว่าน้ำดอกไม้นะ ดูลักษณะแล้วเหมือนจะ ว้าว ดกจังเลย ดูสิ มีต้นนี้ดกกว่าเพื่อน แต่ละช่อแต่ละพวงนี่ ดกมากเลย น้ำดอกไม้หรือเปล่าเนาะนี่ ดู ดูรูปร่างลักษณะแล้วน่าจะเป็นน้ำดอกไม้ ถ้าอกลองทองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เขียวเสวยก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดินมาเปิดน้ำสปริงเกอร์แล้วก็พาดูน้ำว่ามันหยดตรงไหนบ้าง ตรงไหนไม่หยดบ้างนะคะ ก็คงจะปล่อยสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าทางนี้โอก็โอเค แต่ว่าตรงกลางๆมันก็ไหลอยู่ แต่ว่าตรงไหลก็ไหล ตรงไม่ไหลก็ไม่ไหล มิดซิลีเลยตรงนี้ นี่ ตรงนี้มิดซิลีเลยไม่หยดเลย ทำยังไงเนาะ บอกว่ารูมันตันก็ไม่ตันนะ ลมออกอยู่ ได้ยินเสียงลมอยู่ อ้าว น้ำทำไมปิดแล้วทำไมมันยังค้างสายอยู่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ